เบิ่งเพิ่นสิให้บ่
เพิ่นให้เท่าไหร่หมื่นสี่ห้าร้อย
โอ้ แม่ลูก เขาให้หมื่นสี่
เกินหน่อย
หมื่นสี่ร้อยเลยครับ <laughs> เออบรรยากาศซื้อขาย อืม เบิ่งสิมีการซื้อขาย บรรยากาศซื้อขายนิดๆหน่อยๆช่วงสิมีการซื้อขายบ่ อีหลาได้หลายโตเด้ มากับแม่ เท่าไหร่ล่ะอยากได้
เดี๋ยวหมื่นแปดร้อย
โอ้
ได้หมื่นหนึ่ง
โหขากันบ่หลายดอก เออให้ <laughs> หมื่น ขากันอยู่แปดร้อยบาท เป็นเล่ครับ แม่ลูก โหลูก ลูกตัวผู้ บรรยากาศซื้อขายครับไทยไทยเวียดไม่หลายเติมแล้ว เดี๋ยวขากลับเพิ่นสิเบิ่งว่าเวียดเพิ่น ซื้อเท่าไหร่ แม่ลูกแม่ลูก นี่เป็นตัวรัดกันเด้อ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ คอยแล้วว่าคอยแล้วว่ามันเจ้าผู้เป็นผู้ขายงัวเนาะ
เออ
แม่กับลูกให้หมื่นเดียว
โอ้ยขายขายขายให้เพิ่นไปเลี้ยง
แมนอยู่
ลูกละร้ายหล่ะลูกพันล่ะ
เอาเอาเอาพอเอาเงินให้พอ ไป ได้ได้ได้ ให้ค่ารถซะ
เอาเอาหมื่นเจ็ดร้อยเอาหมื่นเจ็ดร้อย
ขายกันอยู่เจ็ดร้อย บรรยากาศซื้อขาย
สี่สี่แม่แม่หกเนาะ
โอ้โห ก็ซ้ำนั่นละ
มีแต่บามัน
ขายกันอยู่เจ็ดร้อย
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
โอ้ หาพี่น้องเดี๋ยวจบอะไรเดี๋ยวสิขึ้นไปตรงซื้อให้ขายกันอยู่เจ็ดร้อย หอยอ๋อมมามาเนาะ หอยอ๋อมมานี่ขายแล้วนี่ ขาดทุนกับพยานได้หอยอ๋อมเลย <laughs> เจ้าของงัวมามาเลยโอ้ยหอยอ๋อมเลย เจ็ดร้อยขายกันอยู่เจ็ดร้อย
เอาให้อีกสองร้อยห้าร้อย
นาน
สองร้อยละห้าร้อยให้ค่ารถ
เพิ่มให้อีกเป็นหมื่นสองร้อย อยากได้หมื่นเจ็ดร้อยขาดกันอยู่
ห้าร้อยขอค่ารถ
ขาดกันอยู่
เงินสองร้อย
ขาดกันอยู่ห้าร้อย เอา
ค่ารถค่ารถให้อีหลา
พ่อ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 
ยายเราสู่ดี
พ่อขาด เอาหาร้อยไป
โอ้ยเพิ่นกันลดให้อยู่หมื่นห้าร้อย
ขายแล้ว สุดท้ายแล้วละบาท
อืม
หมื่นห้าร้อย
ขาดกันอยู่สามร้อย
แม่ลูกดีว่ะ
<laughs>
แม่แม่ลูกดีว่ะ
สิแม่นอยู่ดอกมันนมมันนี่อยู่
ว่ามันลูก
เอาเอาอีกร้อยหนึง
อ้าว
พ่อ
ยายเอาเพิ่มอีกแล้ว
สามร้อย
ห้าร้อยบ่
สามร้อย
สามร้อย
ได้บ่ ค่ารถได้บาท
เดี๋ยวถามปรึกษากันก่อนเด้อ ถามถาม
ให้ได้ซ้ำนี่ล่ะ อีกสามร้อยนี่ให้เป็นค่ารถเมื่อบาทซะ
เอาพี่น้องสิจบบ่สามร้อย
เมื่อบานอีหลาข้าวอีหลา
มา มา
หมื่นสามร้อย
นี่ลาไปเลี้ยงซะหน้าเว้ย
เอออีหลามันหมายมาสิตัว
ว่าใหญ่หนึ่งหันก็ให้หมื่นห้าร้อยมันบ่ขาย
แม่นว่าล่ะแม่นว่าล่ะซื้อไปเลี้ยงนะ
เลี้ยงงัวหาเลี้ยงงัว
แปดเก้าสิบ
เอา
ฟังเสียงแล้ว
สามเฮ็ดใบลงใส่
เฮ้อ
ฟังเอกบ่คะ
แม่นอยู่
เสียงไหนครับ
ยายมาจากไหนนี่
ซี่นะคะ
ลูกสาวยายบ่นี่
ลูกสาวค่ะ
ผมเครียดให้ลูกสาวยายอยู่ลูกสาวยายบ่ให้ผมสัมภาษณ์เลย <laughs> อยู่ไสก็มา
แล้วนี่สัมผัสเราเรื่อยนะนี่เรา
มาจากไสเนี่ย
มาจากเขื่องในค่ะ
เขื่อนในโอ้บ้านไอ้บอลเนาะ ไอ้บอลอยู่บ้านไหนบ่นี่อยู่เขื่อนในกันล่ะ ชื่อไปขายเยอะยโสบ่
อันไหนคะ
ชื่อไปขายหรือไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยงค่ะ
ได้ยักโตเลยมื้อนี่
ได้สองโคม
สอง อืมอยู่มอใดอีหล่าอยู่มอใดเลยมห้าเฮ้ยเก่งคัก มานะแม่ดูจนเก่งนี่เนาะ <laughs>
ให้ลูกสาวพามาซื้อ
โอ้ลูกสาวผมเป็นคนพามาซื้อนี่
เออแม่นค่ะ
โอ้ ผู้ใดละหาให้เพิ่นแอบให้เพิ่น
เป็นเรียนอะไร เรียนปศุสัตว์ค่ะ
โอ้อืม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 
แต่พ่อแล้วตอบเก่งว่ะ
เออ สี่ตัวแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นไปฝึกงานบ้านนี้เพิ่นก็มีผู้พาไปตลาดนะคะ
จักตัวมันอยู่บ้านเลี้ยงจักตัว
อืม
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนี้แปดโตค่ะ
อุ้ย ไปเอาขึ้นรถเอาไปเฮ็ดเอาเขาไปเฮ็ดบัตรอยู่ หาพี่น้องบรรยากาศเฮา
งัวมันบ่เป็นงัวจ่อยนะงัวมาจาก
ต่อจะได้ อืม
เข้าใจว่ามันเป็นแม่ลูกตัวนั้นแม่ลูกบ่ว่าฟังอยู่ รูปได้เพิ่น
ใหญ่แล้ว อีหลาให้จักบาทใหญ่แล้ว อืม อ๋อพี่น้องยังบ่ให้ราคากันอยู่ ขายยาก ในห้างก็บ่เข้า อืม
ว่าแดนหนีแท้ที่นี่ดึงตัวยัง
บรรยากาศ สองหมื่น สองหมื่นพัน โอ้ได้หมื่นห้าร้อยลูกมัน เอ้ย ลูกแม่ โอ้มาจากยโส ให้หมื่นห้าร้อย โอ้แม่ลูกของแท้อยู่นะครับกินนมอยู่
แม่มันตีจะบ่พอหมื่นครับ
โอ้มันบ่รูปดอก หมื่นห้าร้อย
โหดิ
อืม
มันมันตะกี้มัน มันเบานะน้องนะตะกี้มันขาย
มันตะกี้นะ นี่เอามาตอนนี้
เต็มที่เต็มที่ไปหนาไปนำใจพอพอสัก
หมื่นห้าร้อย
<laughs> เขาให้เขาให้หมื่นห้าร้อยครับ
ค่าน้ำมันไป
ในห้างโอ้ยในห้อยเพิ่นก็เอาไปเล่มมือ
ห้าร้อย
หอยแซมหอยแซม
นั่งไอ้ชุดซ้ำนั่นสมองเขาอีกบ่ได้
ทำบรรยากาศซื้อขายครับ
ไปต้อง
เอาบ่ล่ะ
ยังมีทำแม่
ถามแม่ก่อน